แม่นครับ ทดลองระบบปาระเบิดว่างั้น
อืม
ตกใจบ่
ตกใจมันมีคนมาต้องมาอีกหันครบสามเรือเด้อ
เก็บไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวจะไปให้เดี๋ยวจะไปให้
ไปเรือยัง
หืมยังครับยังขาดยังเอ็มโฟบ่
บ่ครับ ได้แล้ว เอ็ม โฟร์
ของแต่งผมมีให้สามอย่างละขาดแต่ไทยละเอาเอ็มโฟนะ
โอเคครับ โอ้โอ้โอ้คนบ่วะคือยิงแฮงแท้
บอสเลิฟถึงสองนัด
อยู่ไสล่ะ วัดคือมิดล่ะ คนเหรอครับหัวหน้า ลงรถ
แม่นบ่
ลงรถ ลงรถ
Marked a location.
ล่าสุดอยู่หม้องนี้
อืมของแต่งของอยู่น่ะถูกกับสามครับ
I got supplies.
เดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวผมขับเดี๋ยวมันเรียนไกลๆนี่ดีล่ะ
อันนี้ อันนี้ เอาอยู่ไส
มึงมันขึ้นมึงมันขึ้นอยู่ไสวะมึงมันอยู่อยู่ด้านหลังอะหนวด
Marked a location.
ชุบได้ปะ
ได้ช่วยได้เขาเขาไปข้างในเขาไปข้างในเขาไปข้างใน
บันไดกับหน้าต่างเด้
ได้อยู่ตรงนี้มันนี่มีทางทางนั้นล่ะแต่มันต้องเรียนมันมันดึงมูให้ล่ะ
ยิงไปแต่ทางใด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนวดลงกันอยู่
สองตัวเลยบ่
มันคาดออกข้างหลังกูวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนวดมันสิกำระเบิดมากำระเบิดอยู่
เฮียชุดหมีเหมือนกูด้วย
Marked a location.
นั่นหนวดหลังนั้น
น็อกวะ
บัวบัว
อีกตัวเด้
ตัดยากัน
ตายเบิดตายเบิด
ที่เขาป้อมแค่หนวดไหม
อ้อมอ้อมมายิงเขาเนาะ เอ็ม โฟร์ โอ้หมวกสามแตกว่ะ
บอทบอท
ว่าอยู่มัน
แต่ก็ดีก็ของเขาเลยปะ
บอสคือยิงแหงแท้
ห้องนึงมาถือไปสองงัดเนาะ ก็เลยว่าเอาประมาณนั้นละมั้ง
เหมือนจังหวะวิ่ง
ไปมาคน
แม่น ไปไหนต่อลูกพี่ มีหยัง
นี่บอท อืม
วายขโมยน้ำวายวาย
เอาเลยครับเอาเลยของผมมีหาขวดแล้ว
มี อ๋อ ยาใหญ่มีหกเด้ปันอยู่
ขอปั่นนะ ผมขีดลงไปได้เลย
โอ้ทิมพิษหัวหน้าโทษที่
ได้ครับได้เบิดละ ขอบคุณครับ สลัมต้อง มันจะสลัมบ่พี่
สงสัย รวยอยู่เด้
เมื่อวานนี่แหละ
ดีอยู่ทดสอบเสียงนานมันหาตัวเราบ่เห็น
อืม หนามันจะมาจากแถวนี้กันบ่
แม่นบ่
บ้านเปิด
เออมันก็ฟูพอสมควรนะ
กูมากๆครับเดี๋ยวนะมัน
เฮ้ยมาใส่ชุดหมีให้กันพร้อม airdrop ตกใกล้ๆกับเตา
ไปตัวห้อง
ตรง
บ่ไกลบ่ไกลเดี๋ยวเลยโอ้ มันโดมนั่นน่ะยังไงกระโจม
นั่นแหละ เป็นตะไปบ่ล่ะ
รู้แล้วจังหวะนี้แล้วเนาะครับคุณครับว่า
รถมา
ไปอีกแล้ว รถนั่งอยู่รถน่ะ
<laughs> เหี้ยมันคือบ่ลงรถเอา
มันยิงมันกะว่ามันยิงได้เลยเด้
บ่
มันสิครับเหยียบเฮาอีกแล้วซุมบ้าเป็นต้องเหยียบแต่เฮา
เอาวิ่งเทโรทาร่าเนาะ
มันก็เลยเขาหลังต้นไม้เด้เมื่อกี้ยังเหยียบ
<laughs> ติโอ้สโคปหกคุณน่ะเต๋า
ผมพกอะไรกันนี่ครับ
เออเออเสียงปืนซ้าย
หนวดหนวด
เหี้ย
หนวดใช้ก่อนมาล้างรถกันเลยอยู่แอร์ดรอปมันหมด
น่าจะ
อย่าไปสนใจมันห้องเก็บเสียงอ่าเคยเก็บเสียงบอกว่าแอร์ดรอปอยู่ข้างหน้าห้องนี่เด้
นั่นแหล้วสโมกอยู่ซ้ายมือเต๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว
Marked a location.
เห็นเรา
ถึกอ้อมบ่
เราหน่อยเห็นเราเห็นเรา
ทำ ทำเลบ่ดี
ตัวนั้นตัวนั้นเห็นเรา
สวยจักโต
หนึ่งหนึ่งนอกหนึ่งนอกนอกตัวหลังหินเด้อบ่เป็นตัวของตัวบอกเรียกว่าหลังหินน่ะ
หินใดวะโอ้หินสโมกนำบ่
แม่น
อ้อมอยู่อ้อมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวในวงอะไรห้อง
บ่เห็นวะ
เราอยู่นั่นนี่หนวดข้างซ้ายนี่
Marked a location.
โอ้
เหยียบเราไม่ใช่
ตายตายเต๋าสโคปหกไป
ผมได้หกแล้วผมได้หกแล้ว
เอาติร้องเพลงมวนๆกันนะสิชุบ
นี่อย่าหาทำเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บนี่
<laughs>
หาวันดีเหรอวะ
หาว่าลมดูโพดมันปล่อยหมูตายบ่บางหันคือว่าน็อก
แม่นมันน่าจะบ่ดึงนะปล่อยนัดบอกว่า
โอ้น้ำหลายโพดเก็บกระสุนเอาเว้ย
เดี๋ยวขอเขาวงก่อนไปปั๊มยา บ่ได้เกี่ยวกับสุนเขียวมาเทื่อเลยวะ
สามร้อย
ผมยังยังผมมีสองร้อยกว่าอยู่โอ้เอาหมอบกันนะครับเด้อหนัก
เออขา
มันได้ไทยวงมันวะเฮา
เก็บของก็ตายอีกแล้ว
ไอเอ็มโฟได้ไป
ได้แล้วครับสองบอกเลย เต้งเข้าหัวซะละ แต่ละตัวที่ยิงตายนี่ก็เต๋ายิงเจ็บเบิดแล้วนี่
ว่าล่ะตัวฝีมืออยู่เพื่อน
โอ้ยสวยสิตาย สามตัว สองตัวเต๋า
โอเคนายอยู่ฝั่ง ตรงข้ามห้องวะ
Marked a location.
ข้างคือข้างใจเย็นๆได้ฝั่งข้างล็อกอยู่หนวดฝั่งนั้นบ่เห็นวะ
อยู่ใต้เนินอะได้วงปะ
เดี๋ยววงยังบ่ชิด
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ได้วงวะวงหาเฮาเลยล่ะเตรียมแน่นอนแน่นอนแน่นอนใช่เด้อ
Marked a location.
นัดเดียวนัดเดียว นัดเดียว นัดเดียว
ล็อกบ่
น็อก เฮ้ย มีตัวแจมแล้ว มีตัวแจมแล้ว
บ้าเอ๋ย
ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในบ้านวะ ตรงนั้นน่าจะชุบกันอยู่ สโมกขวาสองตัว ตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
บ้านหลังไหนวะ
ชั้นสาม บ้านสีฟ้าขาว
แล่นออกเลยหนวดทุ่มอยู่สโมก อะแล่นออกสิดอกจังได๋มันต้องเข้ามาหาเฮาอะ
Watch out!
อืม
รอยิงฟรีเลย
บ้านมองหน้าเฮาวะ
แม่นแต่เฮาหาบ่เห็นวะหา
เหลี่ยมนี่
Marked a location.
มาแม่
ที่ซั่นไหนหนวด
นั่นเดที่มาร์กเลยชั้นสามเลยตรงหน้าต่างนั่นแหละ
ล็อกแล้วบ่เห็น
นั่นเดโดดแล้วนะ กำแพงเหรอวะ เอ้าวงอยู่เฮาดอก
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงผู้เดียวล่ะนำนำเลยเพื่อนเขียนนำเลย
วิ่งปะตายเหลือสองตัวขวามือ เอ้าทำไมเสียงอยู่ซ้ายวะ ไอ้สองตัวนั้นมานี่แล้วหรือเปล่าเตาชิดหน้าเฮาแล้วบ่
มันมามันมาเลยจังไหนวะ
โอ้ กำแพงนี่
Marked a location.
สวยครับปัดโธ่โอ
ไปเบิด อยู่อยู่อ้ยู่สปอร์ตตาวันอีหลีว่าเกม
<laughs>
นะทำ
ตัวสุดท้ายอยู่ไสอ๋อ
อยู่กันอยู่กัน
เอ้าบักตัวนี้มันคือบ่ยิงสองตัวนี้เหรอ
มันบ่เห็นกันบ่เรื่องใดหรือมันตั้งใจมันรุมเฮา
จังว่าแหล้ว